สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้จะมา บอกวิธีการติดตั้ง EA นะครับว่าจะใช้งานกันยังไงนะฮะหลังจากดาวน์โหลด ก็เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็ต้อง เข้ามาดาวน์โหลดตัว EA นะครับที่เราจะเลือกใช้ก็จะมีอยู่นะฮะแบบนี้นะครับ จะเป็น William Store Moving หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะใช้นะครับลองไปดาวน์โหลดดูนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องดาวน์โหลดก็คือตัวนี้ครับ MQL4 นะครับสีแดงๆตัวนี้นะ MQL4 ตัวนี้นะครับ วิธีดาวน์โหลดก็ง่ายๆครับก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะแล้วก็รอสักพัก อันนี้ผมโหลดไว้แล้วนะครับ EA ก็เลือกเอาครับ ก็เราจะใช้ตัวไหนก็เลือกเอานะฮะก็กดดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันก็จะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็คลิกแสดงในโฟลเดอร์แบบนี้ ปึ๊บขึ้นมาก็จะมาอยู่หน้านี้นะฮะให้เราคลิกขวาเพื่อได้แตกไฟล์ออกมานะครับ ชี้ออกมา ตัว MQL4 ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ปึ๊บแตกไฟล์ออกมาครับ moving average เหมือนกันนะครับสองตัวนี้ หลักการง่ายๆนะครับ เราก็เปิด MT4 ของเราขึ้นมานะครับ อันนี้ผมทดลองให้ดูเป็น ของ FBS นะครับ FBS แล้วก็ อันดับแรกก็ MQL4 ก่อนเลยนะครับ คลิกขวา copy MQL4 มานะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Open Data Folder เปิดมาแล้วเห็นไหมครับตรงนี้เราคลิกขวาไปเลยครับ แล้ววางลงไปในหน้านี้เลยนะ เปิดมาปุ๊บแล้วก็กดลงไป ปึ๊บแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับหนึ่งไฟล์ ต่อไปครับก็เป็น EA นะ EA แล้วก็เปิดเข้าไปเราก็จะเห็นไฟล์ EA อยู่แบบนี้นะครับ ขยายมันใหญ่ก็กดตรงนี้แบบนี้ แล้วก็คลิกขวา เช่นเดียวกันครับ copy ตัว EA นะครับมาแล้วก็ ก็มาที่ Open Data Folder เหมือนเดิมนะครับ ไปเข้าไปในที่ MQL4 แล้วไปที่ Expert นะ หลังจากนั้นก็คลิกขวาในที่ว่างนะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ อันนี้มันมีอยู่แล้วก็จะถามเท่านั้นเองโอเคหลังจากนั้นปิดครับ ปิดเสร็จนะฮะให้เราปิด MT4 ลงไป หลังจากติดตั้ง 2 ตัวนี้แล้วนะครับว่า 2 ตัวนี้แหละนะก็คือ MQL4 แล้วก็ EA ที่เราต้องการจะใช้นะครับ เราก็ปิด MT4 ของเราไปฮะ โอเคเดี๋ยวพักไว้ก่อน ปิด MT4 เสร็จให้เปิดขึ้นมาใหม่ครับอีกครั้งหนึ่ง เปิดขึ้นมาใหม่ดีกว่า ช้านิดนึง ขึ้นมายัง หยุดเวลาไว้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้มาแล้วครับขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะ หลังจากเปิดขึ้นมาใหม่นะครับเราก็ จะสังเกตนะครับตัวตรงนี้นะฮะตัวไหนที่เราไม่ได้ติดตั้งมันก็จะขึ้นมานะครับ ตัว EA ของเรา ผมเมื่อกี้ผมติดตั้ง moving average ไปใช่ไหม เราก็ลงมาหานะครับ moving average ของเราให้ผมเขียนไว้หลายตัวนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดตมาให้เรื่อยๆได้ใช้งานกันใครมีระบบใหม่ๆก็ส่งบอกได้ โอเค วิธีเปิดนะครับก็ง่ายๆก็ลากมาใส่เลยครับปึ๊บแบบนี้หรือจะดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ที่เหลือก็เราก็ สามารถที่ตั้งค่าได้นะครับตามที่เราจะเลือกเลยนะ วิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราคลิกตกลง ตรงนี้ก็จะขึ้น Account Activate Connect นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็จะขึ้นเป็น not activate account not activate นะครับ อันนี้ก็คือ activate successful เรียบร้อย ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ใครที่ยังติดตั้งเป็นก็อย่าลืมนะครับ auto trading ถ้าเปิดตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็หน้ายิ้มไหมถ้าไม่ยิ้มก็เช็คตรงนี้ฮะนี่ โอเคเรียบร้อยนะครับ มันก็จะหน้ายิ้มแบบนี้นะ โอเคตรงนี้ก็จะขึ้นมา ถ้ายังอีกก็ไปที่ Tool ครับ Option นะฮะมาที่ Expert อย่าลืมนะครับ ติ๊กแบบนี้เลย1 2 3 5นะติ๊กเรียงกันไปครับ1 2 3 5แบบนี้ครับเว้นช่องที่4ไว้แล้วก็ช่องที่6 1 2 3 5นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับวิธีการติดตั้งง่ายๆนะ หลักๆเลยก็คือ MQL4 นะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคสวัสดีครับ